One News ตรงไปตรงมา ประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับก็คือวันนี้มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเพื่อที่จะพิจารณาวาระการถอดถอนอดีต สองร้อยสี่สิบแปด สส กรณีแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวโดยมิชอบนะครับโดยนัดนี้ก็เป็นการแถลงเปิดคดีของฝ่ายปปชในฐานะผู้กล่าวหาและให้ฝ่าย สองร้อยสี่สิบแปด อดีตสสผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับแถลงคัดค้านในข้อกล่าวหาเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณวิรยุทธ์วิริยะสัจจิตนะคะ รายงานสดจากรัฐสภาค่ะ เชิญค่ะ
ครับคุณวิลาสินีคุณวิชาพัฒน์ครับในวันแถลงเปิดสำนวนคดีถอดถอน สองร้อยสี่สิบแปด สส วันแรกนะครับตัวแทนจากสสพรรคเพื่อไทยก็ชี้แจงว่ากระบวนการไต่สวนของปปช.มิชอบด้วยกฎหมายขณะที่กรรมการปปช.ย้ำถึงความผิดของอดีตสส ว่าส่อใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญครับ ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานเริ่มกระบวนการพิจารณาแถลงเปิดสำนวนคดีถอดถอนอดีตสสสองร้อยสี่สิบแปดคนตามที่คณะกรรมการและป้องกันคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดในกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวโดยมิชอบนะครับ โดยนายวิชัยวิวิเสวีกรรมการปปช.แถลงเปิดคดี ขณะที่อดีตสสสองร้อยสี่สิบแปดคนส่งตัวแทนหกคนชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาอาทินายสามารถแก้วมีชัยพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินและนายวิชาญมีนชัยนันท์อดีตสสพรรคเพื่อไทยเป็นต้นนะครับ นายวิชัยกรรมการปปช.กล่าวว่าปปช.ได้ชี้มูลความผิดอดีตสสสองร้อยสี่สิบแปดคนโดยแยกสำนวนตามการลงมติวาระ หนึ่งถึงสาม แก้ไขรัฐธรรมนูญให้สวที่สมาชิกภาพสิ้นสุดลงสามารถสมัครเป็นสวได้อีกโดยไม่รอให้ครบวาระสองปีว่ามีพฤติการส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกฎหมายครับไปฟังเสียงกรรมการปปช.กันครับ
ขั้นรับหลักการได้พิจารณาและลงมติในวาระสองขั้นพิจารณาเรียงลำดับรายมาตรา โดยเฉพาะร่างมาตราหกที่มีเนื้อหาเพิ่มเติมหลักการสำคัญโดยการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งร้อยสิบหกวรรคสอง ที่มีผลทำให้บุคคลผู้เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งสมาชิกภาพสิ้นสุดลงสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้อีกโดยไม่ต้องรอให้พ้นวาระสองปี
ขณะที่พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินแถลงคัดค้านข้อกล่าวหาที่รุนแรงนี้นะครับซึ่งเหมือนเป็นการรัฐการประหารชีวิตทางการเมืองอีกทั้งการไต่สวนและการลงมติของปปช.ไม่โปร่งใสเนื่องจากไม่มีการส่งคำร้องให้ผู้ถูกกล่าวหาได้รับทราบก่อนนะครับและเป็นคำร้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่ได้มีการระบุชื่อและรายละเอียดของผู้ร้องแต่อย่างใดครับไปฟังเสียงตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยกันครับ
ข้อกล่าวหา ของคณะกรรมการปปชที่มีต่อพวกผมเกือบสามร้อยชีวิต ถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากครับ เป็นการประหารชีวิตทางการเมืองครับ ฉะนั้น พวกผม ก็ไม่ละเลยครับที่จะต้องขอแถลงคัดค้าน คำกล่าวหาเหล่านี้ครับ ผมขอแถลงคัดค้านคำกล่าวหา ตั้งแต่การ ดำเนินกระบวนการดำเนินการ ไต่สวน ของปปช การลงมติ ของคณะกรรมการปปช และความไม่โปร่งใส บางเรื่อง ของ องค์การปปช.
สำหรับการแถลงเปิดสำนวนคดีถอดถอนในครั้งนี้นะครับมีสสพรรคเพื่อไทยและอดีตพรรคร่วมรัฐบาลอย่างเช่นพรรคชาติพัฒนาและพรรคชาติไทย จำนวนมากเข้าร่วมรับฟังในที่ประชุมรัฐสภานะครับซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยและคาดว่าการพิจารณาจะเสร็จสิ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ หลังการพิจารณาถอดถอนอดีตสวสองอดีตสสสองร้อยสี่สิบแปดคนในวันนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพิจารณาต่ออีกหนึ่งวันนะครับโดยมีตัวแทนจากอดีตสสเข้าชี้แจงอีกห้าคนนะครับคุณวิลาสินีกุลทิชาพัฒน์ครับ
ค่ะขอบคุณคุณวิรยุทธ์วิริยะสัจจิตนะคะก็รายงานสถานการณ์เข้ามาเดี๋ยวลองติดตามรายละเอียดกันในช่วงข่าวรอบวันด้วยนะคะ
ครับ One News ตรงไปตรงมา